มวยดีมวยไทยวันนี้พาไปที่เวทีมวยราชดำเนินความมันความเร้าใจรออยู่ในศึกสอสมหมายท่ามกลางแฟนมวยทั้งไทยและต่างชาติคึกคักมวยชกกันสนุกมีน็อกมีพลิกล็อกกันอีกแล้วเริ่มที่คู่ของช้างเผือกสอสมหมายมุมแดงซดกับน้ำทิพย์สอพรทิพย์เป็นมวยบู๊พันดุอาวุธครบเครื่องทั้งคู่ชกกันในพิกัดน้ำหนัก106 ปอนด์เริ่มยกแรกเป็นน้ำทิพย์ที่สวมบทโหดเดินหน้าเตะเข่าต่อยหมัดเจาะยางเล่นเอาช้างเผือกตั้งรับแทบไม่ทันจังหวะที่น้ำทิพย์ต่อยขวาเข้าเต็มหน้าจังๆเล่นเอาช้างเผือกเซถลาติดเชือกน้ำทิพย์กระโดดเข่าลอยอัดเข้าไปอีกชุดจากนั้นค้ำหน้าต่อยขวาไปหลายชุดเล่นเอาแฟนมวยเสียวไปตามๆกันต่อด้วยยกที่2ยกนี้ห้ามกระพริบตาเป็นน้ำทิพย์ที่เห็นจุดอ่อนเดินหน้าเตะขาเจาะยางสลับกับต่อยขวาเป็นชุดแล้วก็ปิดฉากด้วยแข้งขวาเข้าเต็มไหล่ส่งร่างของช้างเผือกลงไปนอนให้กรรมการนับไม่ถึง10พ่ายน็อกไปในยกที่2นี่เอง ต่อด้วยคู่ค้ำของรายการเพชรรุ่งโรจน์โรงเรียนกีฬาโคราชปะทะกับวีรชัยสิทธิ์ก้องสยามเป็นมวยฟอร์มสดเข่าหนักแทงลึกชกกันในพิกัดน้ำหนัก114 ปอนด์ยก3เป็นเพชรรุ่งโรจน์ที่ดักจังหวะเตะซ้ายศอกซ้ายหักเหลี่ยมจนวีรชัยเสียทรงมวยแต่ไม่ท้อเดินหน้าคว้าในตีเข่าโต้กลับได้แบบหนักๆหมดยก3เพชรรุ่งโรจน์เป็นต่ออยู่3ช่วงตัวมายก4วีรชัยอาศัยความสดเดินบทวงในแทงเข่าได้แบบเนื้อเน้นๆไปหลายชุดเพชรรุ่งโรจน์ถึงกับออกอาการแผ่วปลายหมดยก4เซียนให้วีรชัยกลับมาเป็นต่อยกสุดท้ายเป็นวีรชัยที่เข้าล็อกในแทงเข่าคุมเกมการชกไว้ได้หมดครบ5ยกวีรชัยสิทธิ์ก้องสยามก็พลิกกลับมาเอาชนะคะแนนไปได้แบบสะใจแฟนมวยปิดท้ายที่คู่เอกนำรายการตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมก็โชว์ฟอร์มหรูเอาชนะคะแนนก้องศักดิ์สอศาสตราไปได้แบบขาดลอยหมดเวลาสำหรับมวยดีมวยไทยวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ